ข่าวรอบรั้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมคณินจุลเสวกในรายการข่าวรอบรั้วศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมาประจำวันศุกร์ที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ครับวันนี้มีสิ่งใดน่าสนใจบ้างติดตามรับชมได้เลยครับ นำคุณผู้ชมมาที่ลานหน้าอาคารสิริวิทยาทรศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมาในพิธีวันคล้ายวันเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคารสิริวิทยาทรครับ วันนี้ดร.รังสิต บุตรสุวรรณโรจนะผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยกรรมการบริหารครูและบุคลากรร่วมพิธีถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในโอกาสวันครบรอบสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานชื่ออาคารเรียนรวมอาคารสิริวิทยาทรหมายถึงอาคารซึ่งเป็นแหล่งความเอื้ออาทรและความรู้อันเป็นมงคลเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดป้ายอาคารสิริวิทยาทรของศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2559 และทรงมีพระราชดำรัสกับคณะผู้บริหารครูบุคลากรผู้ปกครองและนักเรียนศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมาว่าเป็นศูนย์การศึกษาพิเศษที่ยิ่งใหญ่มากเราจะขอนำคุณผู้ชมไปพบกับภาพในวันนั้นครับ
เวลา 15:30 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 อำเภอเมืองนครราชสีมา ทรงเปิดป้ายอาคารสิริวิทยาทร ซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานชื่ออาคาร มีความหมายว่าอาคารซึ่งเป็นแหล่งความเอื้ออาทรและความรู้อันเป็นมงคล พระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธ.ประดับที่ป้ายชื่ออาคาร โดยอาคารนี้สร้างเมื่อปี 2543 ตามมติคณะรัฐมนตรีในการตั้งศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 เปิดดำเนินการเมื่อปี 2544 เพื่อเป็นศูนย์ช่วยเหลือด้านการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการพิเศษ ตั้งแต่ระยะเริ่มแรกหรือแรกพบความพิการ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ 18 ปี พร้อมกับสนับสนุนการเรียนการสอน การจัดสื่อ สิ่งอำนวยความสะดวกตามความจำเป็นพิเศษ แก่ผู้ที่มีความต้องการพิเศษ 9 ประเภท ได้แก่ผู้ที่บกพร่องทางการมองเห็น ทางการได้ยิน ทางสติปัญญา ทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหว ทางการเรียนรู้ ทางพฤติกรรมหรืออารมณ์ ออทิสติก และพิการซ้อน โดยให้บริการทั้งแบบอยู่ประจำและไปกลับ ครอบคลุมทั้ง 32 อำเภอของจังหวัดนครราชสีมา พร้อมทั้งมีหน่วยบริการสาขาย่อยที่อำเภอคงและสีคิ้ว ทำหน้าที่สำรวจติดตามหาผู้พิการที่ต้องการความช่วยเหลือ เป็นการทำงานในเชิงรุก บูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วน และให้บริการช่วยเหลือที่บ้านด้วย ในปี 2559 มีนักเรียนในศูนย์แห่งนี้จำนวน 694 คน จัดการเรียนการสอนตามความต้องการพิเศษ เช่นห้องศิลปะบำบัด เพื่อพัฒนาจิตใจอารมณ์สังคม ห้องทักษะการดำรงชีวิต เรียนรู้ทักษะการใช้ชีวิตประจำวัน เช่นการรับประทานอาหาร นอกจากนี้ยังมีเด็กที่มีความต้องการพิเศษทางการศึกษาในจังหวัดรวมกว่า 25,000 คน ที่ทางศูนย์ได้ให้ความช่วยเหลือ ร่วมมือแก่โรงเรียน เรียนร่วมในเขตบริการให้ความรู้ จัดอบรมบุคลากร ครูอาจารย์ ผู้ปกครอง ชุมชนและสังคมที่เกี่ยวข้องกับเด็กพิการ ปัจจุบันมีโรงเรียนเข้าโครงการโรงเรียนแกนนำจัดการเรียนร่วมจำนวน 196 โรง และโรงเรียนแกนนำจัดการเรียนร่วม ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับบุคคลออทิสติก 3 โรง รวมทั้งจัดทำโครงการร่วมกับสถาบันการศึกษาและหน่วยงานต่างๆ เช่นร่วมกับกองทัพภาคที่ 2 โรงพยาบาลค่ายสุรนารี ใช้ม้าในการบำบัด หรืออาชาบำบัด แก่เด็กที่บกพร่องทางการทรงตัวและผิวสัมผัสเป็นต้น
ถัดมาเป็นการต้อนรับข้าราชการครูที่ย้ายมาปฏิบัติราชการณศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา และการมอบของที่ระลึกสำหรับข้าราชการครูที่ย้ายไปปฏิบัติราชการณภูมิลำเนาครับดร.รังสิต บัวสุวรรณโรจนะผู้อำนวยการกล่าวแสดงความยินดีและมอบของที่ระลึกให้กับข้าราชการครูที่ย้ายมาปฏิบัติราชการณศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา นายทศพร พี่ขุนทศ ครูคศ1และข้าราชการครูที่ย้ายไปปฏิบัติราชการในสถานศึกษาอื่นณภูมิลำเนา นายตกเวชตรงสิริครูคศ2ทั้งนี้ข้าราชการทั้งสองท่านได้กล่าวแสดงความรู้สึกในการย้ายมาปฏิบัติราชการและย้ายกลับไปปฏิบัติราชการณภูมิลำเนาทั้งนี้ผู้อำนวยการได้กล่าวให้กำลังใจในการปฏิบัติงานและให้โอวาทแนวทางในการทำงานและการพัฒนาเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษให้ประสบผลสำเร็จต่อไป รอบรั้วเขต 11 ในวันนี้นะครับนำคุณผู้ชมไปที่สาขาและหน่วยบริการสีคิ้วครับ วันนี้นางจิราพรชัยชนะกลางหัวหน้าหน่วยบริการเขต 4 พร้อมด้วยบุคลากรสาขาและหน่วยบริการสีคิ้วและผู้ปกครองนำนักเรียนมารับวัคซีนไฟเซอร์ซึ่งเป็นวัคซีนที่ป้องกันโควิด -19 ณ มูลนิธิสีคิ้วจำนวน 5 รายได้แก่บุคคลออทิสติกจำนวน 1 รายและบุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาจำนวน 4 รายครับ สำหรับคุณผู้ชมที่มีจิตศรัทธานะครับสามารถบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือครอบครัวคนพิการได้ที่ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมาหมายเลขบัญชี 341-1-371 7706-2 ครับ เงินที่คุณผู้ชมบริจาคเพื่อซื้อวัสดุอุปกรณ์ เพื่อช่วยพัฒนาคนพิการ สามารถลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่า ตามระเบียบกรมสรรพากรครับ หมดเวลาสำหรับข่าวรอบรั้วประจำวันนี้แล้วครับ ก่อนจากการขอลาคุณผู้ชมไปด้วยคำคมประจำวัน อย่าให้ท้องฟ้าไม่สดใสเพราะก้อนเมฆก้อนเดียว เพราะทั้งหมดนี้คือข่าวรอบรั้วคณินจุลเสวกพร้อมทีมงานข่าวรอบรั้วต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ